ดูแล้วนะ ครับ เห็นไหมครับ ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ เราจะมาทดสอบไอ้เจ้า blower นะครับ ทั้งเป่าทั้งดูดนะครับ ตัวนี้ครับ ยี่ห้อ GOBOSS นะครับ รุ่น RB4OSA นะครับ blower ไว้ใช้งาน DIY ดูดฝุ่นได้นิดหน่อยนะครับ เล็กๆน้อยๆไม่ถึงกับ งานหนักเดี๋ยวมันพังเร็วนะครับ เพราะว่าราคามันก็อยู่แค่ 600-700 เองครับเนี่ยครับ สีเขียว เป็น บริษัทเดียวกันกับบอสหรือเปล่าไม่รู้ ข้างในก็จะมี ตัวเครื่องนะครับ เป็นสีเขียว โกบอสอะ โกเหรอ โกบอนโกบอส RB40SA นะครับ ตรงนี้ก็ปรับระดับได้ ปรับระดับการดูดได้ ก็จะมี ด้าม ต่อเป็นยาง เป็น พลาสติก อันนี้เขาเรียกพลาสติกอะไรวะ มาเรามาทดสอบกันเลย ไฟมานี่ ข้างในก็จะมีคู่มือนะครับ เป็นภาษาปากีสเหมือนเดิม รุ่นนี้น่าจะแปลงถ่านนะครับ 1/4 นี่ครับ 6 มิลลิเมตรเนี่ยครับ เนี่ยตัวเนี้ยน่าจะแปลงถ่านนะครับ แปลงถ่านให้หมุนเป็นพลังงาน เขาบอกว่าไว้ดูดฝุ่นได้ด้วย ส่วนมากช่างแอร์ ในตำนาน ช่างแอร์ทั่วไปจะ มีพกติดไว้นะครับ ไว้ใช้งานไว้เป่าคอยเย็น เวลาล้างแอร์เสร็จ ไว้เป่าแผงวงจรไม่ให้ชื้น เนี่ยก็จะมีถ่าน หาซื้อตามวัสดุก่อสร้างหรือร้าน ขายอุปกรณ์เครื่องมือช่างทั่วไปนะครับ ตามท้องตลาด มา ก่อนอื่น ก็จะมีถุงเก็บ ขยะมูลฝอย น่าจะ ใส่ตรงนี้นะ ใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้ พอดีมันมีอีกรุ่นหนึ่ง400 กว่าบาทนะครับ ผมก็ กลัวมันพังเร็วผมก็เลยจัดตัวนี้มา ตัวนี้600 กว่า700ละไป ไอตัวนี้ก็ สวมเข้าไปตรงนี้ ปุ๊บแล้วก็หมุน สวมเข้าไป แกะเป็นไฟบ้านนะครับ1เฟสไฟ220 โวลต์ แกะ ออกมาดูกันเลย ผลิต Made in Japan ทุกครั้งก็บอกว่า Made in Japan ที่ผลิตแถวนี้แหละ เนี่ยนะครับ 1,000 วัตต์นะครับ 1,000 วัตต์น่าจะแรงไอ้ตัวนั้นมัน600หรือ400 วัตต์นี่แหละตัวราคา400กว่าบาท ทั้งเป่าทั้งดูด อ่ะ เรามาทดสอบเป่ากันดีกว่า อ่ะผมจะทดสอบเป่านะครับ เนี่ยนะครับเป่า โอ้โห นี่เป่านะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวล็อกการทำงาน เสร็จ มีปุ่มปรับระดับด้วย อ่ะ ดูด ถ้าดูดต้องทำไงวะ อ๋อดูดก็ ตัวนี้เหรอ ดูดก็ตัวนี้แล้วเอาตัวนี้มาสวม เอาตัวนี้มาสวม ก็คือสลับก็กดเหมือนเดิมมอเตอร์หมุนเหมือนเดิม อ่ะผมจะ หาอะไรมา เขี่ยๆมาดูนะ อ่ะเราโฟกัสขยะนะครับ เศษฝุ่นละอองเศษเส้นผมนะครับ เนี่ยนะครับผมจะลอง ดูดไอ้เจ้า blower นี่ดู นะครับผม ดูนะครับ ก็คือไม่ต้องมีปุ่มปรับอะไรแค่สลับ ตัวดูดหัวดูด เอาไว้ตัวขยะนี้มาไว้ตรงนี้ ตัวกองขยะตัว ดูดแล้วนะ ครับ เห็นไหมครับ ดูครับดู โซฟา ก็ประมาณนี้ครับ ไปหามาลองใช้กันได้ครับผม แต่ประโยชน์ของมันจริงๆอ่ะ ไว้สำหรับเป่าใช้งานเป่าจะดีที่สุดนะครับผม ตามในความคิดผมนะ ผมว่ามันสู้เครื่องดูดฝุ่นเล็กๆราคา 2,000 กว่าบาทหรือ 1,000 กว่าบาทไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เครื่องดูดฝุ่นตัวเล็กก็ไว้สำหรับดูดรถยนต์ดูดฝุ่นในบ้าน ก็มีถมเถไปราคา 1,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาทอย่างเงี้ยครับ ครับผม ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการทดสอบเจ้า blower ของ GOBOSS นะครับสีเขียวดำ ในราคา 600 ถึง 700 บาท สวัสดีครับ